ทำไมคนเราถึงตกหลุมรักง่ายแต่ moveon ยาก ทำไมหกเดือนแรกครึ่งปีทำไม in love กันจัง พอหมดโปรปุ๊บหายเลย มันเหมือนกับ drop ลงไปชัดเจนเลย เราก็จมอยู่กับความรักในอดีต มักจะมีลักษณะนิสัยบางนิสัย ที่อาจจะไม่ค่อยดีกับตัวเองอยู่แล้ว ก็เช่นเป็นคนชอบโทษตัวเอง ส่วนใหญ่น่าจะประมาณนี้คือเป็นคนโทษตัวเอง ซึ่งในภาษาจิตวิทยาก็จะมีไทป์หนึ่งของบุคลิกว่าเป็นกลุ่ม anxious ก็ secure anxious แล้วก็ void แบบ secure ก็คือคนที่มั่นใจในตัวเอง secure ก็จะมอบความรักให้คนอื่นได้นะมั่นใจว่าคนอื่นจะรักเราเหมือนกัน พวกนี้จะโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น ก็คือเขามีพ่อแม่ที่ดูแล เวลาที่เขาร้องไห้ก็จะมีพ่อแม่มาหามาคอยปลอบ anxious ก็จะเป็นพวกที่โทษตัวเอง คือสมมติว่ามีอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ก็จะโทษตัวเองตลอด ต่อให้เราไม่ผิดก็จะบอกว่าฉันน่ะผิด ฉันผิดเองแหละ ที่เขาไปมีคนอื่น ที่เขาไปมีชู้อะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นลักษณะนิสัยของคนกลุ่ม anxious พวกเนี้ยเวลาตอนที่เขาเด็กๆ พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเขาเยอะอะ เพราะว่าเวลาที่เขาร้องไห้เขาก็ต้องร้องดังขึ้นดังขึ้นเพื่อให้พ่อแม่มาหาอะไรแบบเนี้ยทำให้เวลาที่เขาอยู่กับใครก็จะมีความเยอะที่มากกว่าปกติ อยู่กับฉันเถอะนะ อย่าไปเลย ขอร้อง เพราะข้างในลึกๆ คือเขารู้สึกว่าเขาไม่มีค่าพอให้คนเนี้ยอยู่ด้วย อืม อันนี้เป็นลักษณะของแบบ anxious avoidance อันที่สามก็จะเป็นแบบ อืม กำแพงสูง เป็นแบบตั้งกำแพงมาเลย อันนี้ก็จะความรู้สึกของตัวเองไปจัดการเอง ร้องไห้ทำไม มีประโยชน์อะไร ช่วยอะไรได้ อะไรเงี้ย เหตุการณ์ก็เหมือนเดิม เราร้องไห้ทำไม แบบเนี้ย avoidance คือมันจะตั้งกำแพงสูงขึ้นมาเลย ว่าความรู้สึกของเธออะ เธอต้องจัดการเอง ไม่เกี่ยวกับฉันเว้ย อะไรเงี้ย avoidance จะเป็นตอนเด็กๆเนี่ยจะร้องไห้ อยากให้พ่อแม่มาหาก็ร้องไห้ เด็ก anxious เนี่ยร้องประมาณนึง คือร้องดังขึ้นดังขึ้น พ่อแม่ถึงจะมา avoidance คือร้องยังไงพ่อแม่ก็ไม่มา จนเหมือนแบบเลิกร้องแล้ว ไม่ร้องไห้แล้ว พอเลิกร้องแล้ว เหนื่อย ไม่มีประโยชน์ มันก็เลยมีกำแพงมากั้นความรู้สึกไม่ให้ตัวเขาเจ็บ ที่บอกว่า moveon ยาก อาจจะเป็นคนกลุ่มที่ชอบโทษตัวเองว่าตัวเอง ฉันผิด ส่วนใหญ่ก็จะแบบ ฉันน่าจะทำแบบโน้น ทำแบบนี้นะ ตอนนั้น ฉันน่าจะทำอย่างนี้นะ ตอนนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมันวนเวียนอยู่ในหัวของเราเรื่อยๆ มันก็ไม่พร้อม ที่จะไปไหนสักทีเนาะ ส่วนพวก secure เนี่ย เขาก็จะรู้ว่า โอเค มันจบละ ก็ไม่เป็นไร แต่ในใจของฉัน ฉันรู้ดีว่ามีคนที่รักฉันอยู่ ฉันมีค่าพอ อืม พอเขารู้สึกว่าเขามีค่า เพียงพอปุ๊บ คนที่จะให้ความรักกับฉัน ไม่จำเป็นต้องเป็นเธอก็ได้ เขาก็ได้ คนนั้นก็ได้ เขาก็ได้ อะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องยากนะ สำหรับคนที่โทษตัวเองเป็นหลัก ก็คือเกิดมามักจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคือแบบฉันเกิดมาพร้อมกับ ความรู้สึกแบบเนี้ย มักจะค่อยๆรู้ว่าตัวเองเป็นแบบเนี้ย ก็กลับไปก่อน เรียนรู้ก่อนว่าเราเป็นแบบไหนเนาะ และ เออ ก็ต้องกลับมาให้กำลังใจกับตัวเองให้มากขึ้น อืม คือ จริงๆ คนที่ moveon ไม่ได้น่าสงสารก็เพราะว่าเหตุที่เขาเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่เพราะว่าเขาตั้งใจจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าบริบท environment สิ่งแวดล้อมสร้างให้เขามาเป็นแบบนี้ ถ้าดีสุดก็คือเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันดีที่มีการยอมรับ มีการชื่นชมก็จะทำให้คนเหล่านั้นเขารู้สึกดีขึ้นได้ง่าย แต่ถ้าไม่ดีขึ้นด้วยสิ่งแวดล้อม ก็ต้องเป็นตัวเองที่ ที่จะต้องคอยให้กำลังใจตัวเอง ก็เช่นลูบหัวลูบหัวตัวเองบ้าง เออทำได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะ เก่งแล้วนะ เยี่ยมแล้วนะ เออ ต้องมีอะไรแบบเนี้ยชมตัวเองบ่อยๆ เพื่อให้ข้างในอ่ะรู้สึกว่า เออ ฉันมีคุณค่า คือเหตุผลที่เราจะรักใครสักคนมันไม่ใช่แค่ความรู้สึก คือความรู้สึกเนี่ย มันก็ไม่ใช่ความรู้สึกจริงๆ มันมีเหตุผลอยู่ในนั้นอยู่เสมอ เออ ในทุกการกระทำมักจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่อธิบายได้อยู่ หรือแม้แต่ในช่วงที่เรา in love อย่างเงี้ย รักใครสักคนมากๆ ตกหลุมรักแบบเจอแฟนคนใหม่แล้วเราก็แบบโอ้โห รักจังเลย มันก็จะเป็นอิทธิพลของฮอร์โมนที่มีในตัวเราที่มันออกมาในช่วงนั้น มีโดปามีนหลั่งออกมาทำให้เรามีความสุขมากกว่าปกติ เจอใครแล้วก็แบบ โอ้ยมีความสุขจังเลย เจอแฟน โอ้โห เหมือนแบบได้รับขนมอร่อยอร่อย เอาจริงๆ คือยิ่งกว่านั้นเหมือนได้รับยาเสพติดอะได้ปุ๊บรู้สึก โอ้โหฟิน รู้สึกดีมาก อันนี้คือมันเป็นปกติของคนทุกคนบนโลกนี้เลย พอมันถูกดีไซน์มาให้เป็น เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกที่เรารู้สึกดีมากๆ เป็นความรักเนี่ย มันมีวิทยาศาสตร์อยู่ข้างใน มันมีเหตุผลอยู่ข้างในว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ถึงเป็นเช่นนั้น ก็อย่างเช่น กรณีที่ทำไมคนเราต้องตกหลุมรักด้วย ทำไมต้องรักมากอะ หกเดือนแรก ปีหนึ่งครึ่งปี ทำไมต้องแบบ in love กันจัง พอปุ๊บหมดโปรปุ๊บเอาหายเลย มันเหมือนแบบ drop ลงไปแบบชัดเจนเลยอะ จริงๆ คือธรรมชาติเขาสร้างมา เพื่อให้ผู้ชายกับผู้หญิงอะอยู่ด้วยกัน มากๆณช่วงแรก ของการมีความรัก คือในธรรมชาติก็คือพอสมมติผู้ชายผู้หญิง อันนี้เมื่อก่อน ผู้ชายผู้หญิงมีความรักตกหลุมรักปิ้งกันปุ๊บ มันก็อาจจะ ปุ๊บปั๊บกันปุ๊บเลยนะ อะไรประมาณนี้นะ คือมีอะไรกันปั๊บเลย ก็จะมีท้องมีลูกกันในระยะเวลาอันรวดเร็วมาก พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ช่วงแรกของการตั้งครรภ์ ของการที่มีลูกอ่อนๆ ผู้หญิงอ่อนแอ ร่างกายก็อ่อนแอ หาอาหารด้วยตัวเองก็ลำบาก ธรรมชาติก็เลยสร้างให้ผู้ชายมาช่วยดูแลปกป้องผู้หญิงในการหากิน ก็เราจะเห็นว่าผู้ชายชอบเอาของมาให้เนาะในช่วงนั้นน่ะ ช่วงที่ตกหลุมรัก โอ้โห ให้นู่นให้นี่ให้นั่นน่ะ มันคือลักษณะที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา เพื่อให้เรา ให้ผู้ชายอะดูแลผู้หญิงมากเป็นพิเศษในช่วงที่เขาต้องการที่สุด ก็คือช่วงประมาณ ปีหนึ่งถึงสองปีแรก พอพ้นช่วงนั้นละ เด็กเริ่มโตขึ้นมาหน่อยละ การดูแลก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นก็ drop drop ลงไปเลย บางที ผู้หญิงบางคนเข้าใจว่า ผู้ชายต้องเป็นแบบนี้ไปตลอด หลอกฉัน คือมันไม่ใช่เนาะ มันเป็นธรรมชาติของผู้ชายที่ช่วงแรกก็ต้องพีคขึ้นแหละ เดี๋ยวมันก็ต้องลง เพราะฉะนั้น อยากรู้นิสัยจริงๆก็ต้องรอให้มันลงก่อน ถึงจะบอกได้ว่า เออ เฮ้ย นิสัยเธออะ เข้ากับฉันไหม ก็ทำไมเราชอบคนที่หน้าตาเนาะ ก็มีอีกหัวข้อหนึ่งที่อยากพูด ในอดีตเรามีคู่เพื่อที่จะสืบพันธุ์เนาะ มีลูก มีหลาน อันนี้คือเป้าหมายของสิ่งมีชีวิตทุกคน ทุกชีวิตเลย ว่าเราต้องการมีลูกสืบพันธุ์ สืบ ดำรงเผ่าพันธุ์ของเราต่อไปเรื่อยๆ ทีนี้ เวลา ที่ สัตว์ทุกชนิดเลือกคู่ ก็จะเลือกคู่ที่แข็งแรง อืม ก็จะไม่เลือกคู่แบบที่พิการหรือว่าอ่อนแอมาเป็นคู่ของมันนะคะ ของสมมุติถ้าเกิดว่าสัตว์เลือกคู่ที่อ่อนแอเนาะ ลูกของสัตว์ก็จะได้รับยีนอ่อนแอใช่ไหมคะ ลูกเขาก็ตายง่าย ไม่รอดอะไรเงี้ย ซึ่ง ถือว่าไม่ดีต่อการดำรงเผ่าพันธุ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยต้องพยายามเลือกตัวที่แข็งแรงที่สุด ก็ดูเห็นง่ายๆเลยใน channel พวกสัตว์ กวางมันชนกันสิงโตมันสู้กัน เพื่อที่จะได้ตัวเมียขึ้นมา ตัวเมียเนี่ยก็จะดูว่าตัวไหนเก่งสุดแข็งแรงสุด ก็จะเอาตัวนั้นเป็น คู่เพื่อที่จะให้ลูก ที่ได้รับยีนที่แข็งแรงไปด้วย เช่นกัน แบบเดียวกันก็คือกับคนเนี่ย อาจจะไม่มีการแบบ ต่อยหรืออาจจะ มีต่อยแย่งตบตีกันเพื่อคู่ ที่ดีกว่า แต่ว่าหลักๆของเราเวลาที่เราใช้ประเมินเนาะว่าคนไหนดีไม่ดีก็คือหน้าตา เห็นอันดับแรกเลยมองเห็นเลยคือหน้าตา สมมติหน้าอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าเฮ้ยแบบเนี้ย มีความผิดปกติให้ยีนของเขาไม่ดีแน่ๆเราจะไม่เลือกอะไรเงี้ย แบบ หน้าเบี้ยวหรือแบบ ร่างกายไม่สมส่วนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นหน้าตาก็จะเป็น สิ่งที่สำคัญ ในการเลือกคู่ตั้งแต่ เรายังไม่เป็นคนด้วยซ้ำ มันก็เลยติดมายังติดมาจนถึงทุกวันนี้ว่า เราใช้สิ่งนี้ในการประเมิน ว่าอีกฝ่าย ฟิตพอที่จะ ส่งถ่ายทอดยีนที่แข็งแรงแข็งแกร่งต่อไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ส่งผลให้ทำไมเราถึงเลือกคนที่หน้าตา ซึ่ง สิ่งนี้สำคัญกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ ผู้ชายเนี่ย ดู เราจะเห็นว่าถ้าอันดับหนึ่งของผู้ชายคือหน้าตา ผู้หญิงไม่ใช่นะ ผู้หญิงอันดับหนึ่งไม่ใช่หน้าตาที่เขาคัดเลือกผู้ชายเนาะ แต่ผู้หญิง อันดับหนึ่งเลย คือผู้หญิงจะดูว่าคนคนเนี้ย สามารถ เป็นผู้นำได้ไหม สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ไหม ต่อให้ผู้ชายหล่อแบบแบล็คพีทหล่อแบบณเดชน์มาริโอเลย แต่จนมาก เมื่อเทียบกับ อืม อาจจะ หม่ำจ๊กมกรวยมาก เขาก็จะเลือกหม่ำจ๊กมกโดยส่วนมากนะคะ อันนี้คือพูดถึงโดยส่วนมาก เพราะผู้หญิงก็จะดูว่าคนไหนที่สามารถมีความรับผิดชอบตัวเขาและลูกของเขา และช่วยเลี้ยงลูกของเขาได้ อืม ซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่ผู้หญิงใช้เลือกผู้ชายมาตลอดในอดีตก็คือ ดูว่าผู้ชายคนนี้ล่าสัตว์เก่งไหม มีความเป็นผู้นำหรือเปล่า หาอาหารให้ผู้หญิงได้หรือเปล่า เขามีความดูแลครอบครัวหรือเปล่า หรือไปมีชู้เต็มไปหมดเลย การมีชู้ทำให้ไม่มีเวลาให้กับเรา ให้กับครอบครัว ไม่มีเวลาให้กับลูกของเรา เพราะฉะนั้นถ้าคนไหนมีชู้เยอะๆ ผู้หญิงก็จะไม่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นรวมๆแล้วก็คือความสามารถในการดูแลครอบครัว จะเป็นทั้งนิสัยแล้วก็เป็นทั้งทรัพยากรรายได้ที่เขามี ตำแหน่งหน้าที่ที่เขามี แต่ผู้ชายจะดูหลักๆอย่างเดียวเลย หน้าตามาเป็นอันดับหนึ่ง จากนั้นค่อยกลายเป็นเรื่อง พอโอเคกัน เรื่องของหน้าตาไปแล้ว และทรัพยากรที่มีลักษณะ การดูแลครอบครัวที่มีเรียบร้อยแล้ว ก็ค่อยจะมาถึงการเจอกันรู้นิสัยกันว่าเป็นยังไง ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ